สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ Rin Switzerland เก็บเห็ดอีกแล้วจ้า มาเข้าป่าวันนี้ ช่วงบ่ายๆนะคะ ตอนนี้เวลาสามโมง บ่ายสามสี่สิบห้านาทีค่ะ ก็เดินเลาะป่ามาสักพักแล้วค่ะเพื่อนๆ ไปเลาะข้างบนไม่มีเห็ดให้เก็บเลย <laughs> แล้วก็มีคนไปก่อนล่วงหน้าก่อนเราแล้วค่ะ เราก็เลยไม่ได้เห็ด เราเลยได้เห็ด เอ่อ ผึ้งมาสองสามดอกค่ะ แต่ว่าคนที่เขาไปก่อนเราเขาก็ได้อยู่นะ แล้วแม่ลินก็เลยเข้ามาเลาะในป่านี้ ป่าที่มาเก็บอยู่บ่อยๆค่ะ สักพัก ก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ แล้วก็มาเจอตรงนี้ เห็ดมันปูที่เดิมที่เก่า ที่เคยเจอไว้ค่ะ ก็มาเลาะดูเนาะ เขาโตแล้วค่ะนี่ โตให้เก็บแล้ว แต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นนะ ที่เขาเห็ดสวยๆ <laughs> เรานี่แพ้เขาเลยค่ะ สู้เขาไม่ได้เลยปีนี้ ไม่มีอะไรสู้ใครได้เลยค่ะปีนี้ เห็ดก็น้อย เห็ดก็น้อย คนก็เยอะค่ะ คนเก็บเห็ดเยอะ นี่ค่ะ เพิ่งได้เห็ด นิดเดียวเอง สองสามดอก แต่โชคดีหน่อยที่ยังมาเจอเห็ดตรงนี้อยู่นะ ถึงจะเป็นเห็ดมันปูก็เถอะ เดี๋ยวเอาไปผัดกะเพราเห็ดมันปูเนาะ นี่ ดอกงามๆ เขาอยู่ใต้มอสและใต้ต้นสนนี่นะคะ เก็บทีก็จะโดนกิ่งบลูเบอร์รี่แห้งเนี่ย ข่วนมือเป็นแผลหมดแล้วค่ะ ตามแขน อู้ตรงนี้ ก้อนนี้ หลายดอกเลยนี่ค่ะ ใส่ตะกร้าก่อน อุ้ย ตอนนี้เจอดอกเล็กดอกน้อยก็ต้องเอาไว้ก่อนค่ะ ไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วตอนนี้ นี่ <laughs> พอได้เก็บนะ ตรงนี้ ดอกนี้ใหญ่อยู่ สองดอก ได้ประมาณนี้ ข้างบนด้วยค่ะทุกคน อุ้ย นี่ ได้สักถ้วยหนึ่งก็ยังดีนะ เอาไปผัด ป่ามันไม่เรียบนะ มันจะนั่งมันก็ลำบาก <laughs> ตรงนี้อีกค่ะ สายไมโครโฟนเสียบ โอ้ย สายไมโครโฟนพันกับไอ้ ไอ้ต้นอะไรเนี่ย ตรงนี้อีก เกิดเป็นกระหย่อมกระยอมย้อมแย้มนะ ฝนตกมาอีกสักรอบหนึ่งเห็ดก็น่าจะเกิดอีกอยู่นะคะ ขายาวๆนะนี่ ขาอวบด้วยยาวด้วย โอ้โห ดอกนี้ขาใหญ่มาก ดอกนี้อีก อุ้ย <laughs> ขาอวบมากเลย นี่ค่ะ อืม อันนี้ก็ขาใหญ่ มีอีกไหม มีอีกค่ะตรงนี้ พอได้เก็บค่ะทุกคน วันนี้พอได้เอาไปทำ ริซอตโต ผัดเห็ดใส่ข้าวให้นายพรานกินค่ะ เสียงนกเขาร้อง จิบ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 อยู่ข้างๆ อุ้ยขาขาด หย่อมเดียวเนาะ เราจะไปดูหย่อมข้างบน ที่เคยเก็บประจำไม่รู้ว่าเกิดหรือยัง ไม่ได้ ข้างบน มีอีกไหม ไปดูตรงนี้อีกค่ะ อู้ตรงนี้ก็มีค่ะทุกคน นี่ นี่ มันอยู่อันนี้เนาะ ตรงต้นบลูเบอร์รี่เนี่ย บอกแฟนว่า สี่โมงครึ่งฉันจะออกจากป่า อุ้ยตอนนี้สี่โมงแล้วค่ะทุกคน <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลย จริงๆพ่อกับลูกก็มาด้วยนะ แต่ว่าลูกก็ไม่ค่อยอยากเข้าป่า ก็เลยให้เขากลับบ้านกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อย ตามไป นี่ ขาอวบมากเลย ถ้าแบบนี้นะเก็บสนุกนะ เพราะว่าขาเขาจะลงไปในดิน แล้วเขาจะอวบ ขายาว อู้ได้เยอะแล้วค่ะ นี่ หย่อมเดียว หันหลังมา ปกติตรงนี้ก็มีนะ นี่ไง นี่ไง ดอกเล็กดอกน้อยก็เอานะวันนี้ เห็ดอันนี้ก็มีแต่โอ้ยเห็ดน้ำหมากก็มีนะในละเมื่อกี้เห็นอยู่ อืม ขามันอยู่ในนั้นเอายาก นี่ค่ะเห็ดน้ำหมากอุ้ยอาย ต้นสนแท่ง อายายาย น้ำสนปักมือค่ะ ไปไปดูที่อื่นอีกค่ะทุกคน นี่ ได้เยอะเลย ยังไม่ได้ไปไหนนะคะเก็บตรงนี้เลย บางดอกก็ ชุ่มน้ำบางดอกก็แห้ง ขาสั้น เน่า มันเน่า โอ้ยดอกนี่ บาน นี่ค่ะ ตรงไหนอีกมีไหม เห็ดเขาก็จะเกิดเป็นหย่อมๆนะคะท่านผู้ชมเขาจะ ไม่ได้เกิดเป็นแบบว่าเป็นกลุ่มใหญ่เหมือนที่อื่นนะที่นี่ค่ะ เจอหย่อมละนิดละหน่อย พอได้เก็บ <laughs> แต่ก็สะสม ได้เยอะแล้วค่ะเนี่ย ถือว่าได้โอเคอยู่นะ สำหรับอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย สำหรับ ช่วงนี้ค่ะช่วงที่เห็ดมันเริ่มจะวายแล้วนะ นี่ พอดีช่วงเห็ดออกมันติด เป็นช่วงลูกปิดเทอมพอดีค่ะมันก็เลยไม่ค่อยได้เข้าป่าเห็ดเท่าไหร่ ชวนลูกเข้าลูกไม่ค่อยอยากมา แล้วเราก็ไม่อยากปล่อยให้เขาอยู่บ้านคนเดียวด้วยแหละ อู้ได้ครึ่งตะกร้าแล้วค่ะ โน่นข้างบนอีกก็มี ดูป่าไปก่อนนะคะ นี่ตรงนี้ <laughs> อยู่สามดอก เก็บเห็ดไม่มันต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ เห็ดมันไม่เยอะไง โน่นจะเดินขึ้นไปฝั่งโน้นค่ะทุกคน ไปจ้า